ตา อก ฅนลุงนะครับ วันนี้ก็มาตอนกิ่งมะนาวครับ ยามเย็นๆแบบนี้ก็มาตอนกิ่งมะนาว อันนี้ก็เป็นมะนาวข้าวหรือว่าน้ำมะนาวไข่ก็เรียกกันนะมะนาวบ้านนะครับ นี่นะฮะ ตอนวันนี้ก็ตอนไป นะครับนี่ปลูกไว้3 ปีแล้วนะ3 ปีแล้วได้กินลูกแล้วลูกก็เป็นเยอะ แต่ช่วงนี้คือไม่ไว้ลูกเยอะนะครับ จะเอากิ่งก่อนนะครับ รุ่นนี้จะเอากิ่งซะก่อน เดี๋ยวแต่งตามเสาเอากิ่งไปนะครับ เอาไปชำ นะครับ เดี๋ยวตอนไว้นะฮะนี่คือตอนมะนาวข้าว นะครับพอดีในเดือนพระจำมันหมดนะครับ มันหมดก็เลยต้องมาตอนใหม่นะครับ มาตอนใหม่ที่สวนสมรม นะเนี่ยครับนี่ตอนไว้นี่ครับกิ่งสวยๆนะได้ฝนพอดีพอได้ฝนมาเนี่ย กิ่งมันอวบขึ้น แล้วก็สมบูรณ์ขึ้น นะก็เลยมาตอนนะครับ เป็นมะนาวข้าวมะนาวไข่ นะครับ ก็ วันนี้เวลาว่างอยู่นิดก็มาตอนได้40-50 กิ่งครับประมาณ50 กิ่ง แล้วก็จะไปตอนกิ่ง มะนาวทูนเกล้านะครับไร้เมล็ดตรงโน้นอีกสัก ประมาณสัก10 กิ่งนะก่อนนี้ค่ำนะครับ นะโอเคนะครับมะนาว ทูนเกล้านะครับ อันนี้ทูนเกล้าไร้เมล็ดนะครับ ลูกใหญ่ ๆ เลยครับเป็นลูกเยอะมากนะครับ นี่เก็บไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ นี่ลูกใหญ่ ๆ นะครับ อันนี้ไม่มีเมล็ดครับไม่มีเมล็ดรุ่นนี้จะไม่มีเมล็ด นะครับอันนี้เป็น ช่วง ฤดูแล้งนะครับนี่ดูลูกครับ ลูกนะฮะดูครับนี่ลูกเยอะ เนี่ยอันนี้ไม่มีเมล็ดนะครับ นะ ทูนเกล้านะครับมะนาวทูนเกล้า ไม่มีเมล็ดนะครับ เดี๋ยวจะตอนสักหน่อยหนึ่งแต่ว่ากิ่งไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาลูกนี้ออก นะครับ นะทูนเกล้าไร้เมล็ดนะครับ